สวัสดีครับผม สวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับผม มื้อนี้ สิมาอัปเดตราคาควายครับ สถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผม ตลาดนัดโค-กระบือบ้านเทื่อมนะครับตำบลเขือน้ำอำเภอ บ้านผือ จังหวัดอุดรธานีครับผม กับเวลา สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 27 ธันวาคมนะครับ 2563 นะครับ เวลาประมาณ 6:45ครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม็กครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เปิดของพ่อแม็กเนี่ยก่อน <laughs>
6 6 5 6 5
65,000คม
ฮะ
คมบ่ครับ
3
สามคมสามเล่นบ่ครับ 65,000ควายบ้านนี่เนาะพ่อเนาะ
บ้านบ้านบ้าน
ควายบ้านควายลูกเที่ยว ลูกที่สอง
ที่ ที่สอง ที่สองที่สามเนี่ยละ
สองสามนะครับผม
ก็อะไรคือเก่า
มีโทรมาบ่พ่อเอาลงไปนี่
อะไรกัน
เอาลงไปโทรมีคนโทรมาบ่ครับ
ครับมีอยู่
มีอยู่แม่นบ่ครับ
โอ้มาแต่ไกลอยู่
65,000เบอร์โทรพ่อแม็กครับ
06 0652
0652
677
677
912
912นะครับพ่อแม็กบ้านว่าน บ้านว่านท่าบ่อครับ ขอบคุณครับพ่อครับมันๆนะครับพ่อครับ โคมสามตัวนะครับ ไม้โคมครับพ่อ
ฮะ
ไม้โคมครับ มาสองโคม อีกโคมหนึ่งอยู่ไสพ่อ
อยู่ประดอน
ขายแล้วบ่
นั่ง
มันดอนโคมลูกควายดอนบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
56
56บ่ครับ เปิดไว้56นะครับผม ควายเบิ่งควายดอน ควายดอนจักปีแล้วพ่อ ควายดอน
ปีกว่าแล้วเนาะ
จัก ปีกว่าบ่ครับ ท้องเที่ยวใดแล้วครับนี่
นะ
แม่ท้องเที่ยวใดแล้วครับ
ที่สองที่สองที่สอง
ประมาณ ท้องที่สองนะครับ
กูหมัด
ท้องว่างบ่ครับเดี๋ยวนี้
ทับมาแล้วทับมาแล้ว
ทับมาแล้วบ่ครับ
เพิ่นบ้านเขานี่แหละ
ทับบ้านๆพ่อพันธุ์บ้านนะครับ
ครับ
เอาแม่หมู
ขัดเรานะ อะไรซื้อ
ของผู้ใดนี่ครับพ่อ ของไผนะครับ เจ้าของมันไหมครับ <laughs> บ่รู้จักบ่ครับ
ของใครเนาะนี่เนาะ ยืนรอนี่นะเขาเจ้ายืนรอนี่นะ
สวัสดีครับ พ่อหยังครับ
พ่อผมมี
พ่อผมมีอยู่บ้านไหนพ่อ
บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสง หนองแสงกุดกระซูนบ่พ่อ
ครับ
อ๋อครับผม หน้ากลางนะครับ โคมแม่ลูกบ่นี่พ่อ
แม่มันขายแล้วเหลือแต่ลูก
แม่เหลือลูกแม่ขายแล้วบ่ครับ อ๋อ
ลูก85
พ่อพันธุ์ใดมานี่ครับพ่อ ลูก
เพชรอุดร
เพชรอุดร โอ้ลูกงามนะครับ แม่ขายแล้วติครับ
แม่ขายเท่าไหร่ไง แม่ขาย50,000
ลูก85
30,000บ่เหลือ85พุ่นว้าย ไว้ไหนเรียกแพงเนาะ
แม่ขายไปแล้วนะครับ
ว่าควรเขาให้85กัน เขาให้75อยู่บ้าน แม่นบ่ คันขายนี่บ่ได้แก่มาก
ความสูงของ พ่อแม็ก ความสูงหลายปานใดครับพ่อสิประมาณ135บ่
ประมาณนั้น
ประมาณนี้ครับ ครับของพ่อแม็กประมาณ135นะครับผมแต่ว่าช่วงตัวน้อยนี่ครับผม อึดเวียก Channel ครับผมอึดเวียก Channel ครับครับผม ครับผมขอบคุณครับ ครับครับขอบคุณครับพ่อครับ ครับ หาเจ้าของอยู่ครับนี่ของผู้ใดครับ เจ้าของ
เห็นมักเอารวดเริ่มถามไป
ครับ
ซื้อมาจากบ้าน
สุดงามอยู่นะครับนี่ <laughs> 85นะครับผมตัวน้อยนี่
เขาให้ 75อยู่บ้านซ่า
อ๋อครับ
ขาย75ขายแต่อยู่บ้าน เพชรอุดรเพชรอุดร
เบอร์โทรศัพท์นะครับพ่อ
080
080
743
743
6116
6116พ่อ
ผมมี
พมมีนะครับ บ้าน
บ้านหนองแสง
บ้านหนองแสงนะครับผม มันๆนะครับพ่อครับ งามครับ ความสูงสิอยู่ประมาณ130ครับ ประมาณ120ปลายๆ สวัสดีครับ สวัสดีครับฮอยลี่ ฮอยลี่นะครับผมฮอยลี่บ้านหัวขวานะครับกุดจับ มาจากตัวจากโคมครับ
เอามาสามตัวครับ
มาสามตัวโคมสามนี่ครับ
ครับ
ขาย ยกไปเลย
ครับ เปิดได้12ครับ
เปิดไป12นะครับ โคมสามตัวนะครับ เปิดไว้ที่120,000นะครับ ควายสูงประมาณเท่าไหร่
เปิด
ร้อย
130
ประมาณ130
30กว่า
ครับ30กว่าครับประมาณ35นะครับ
แม่ครับแม่
ผมว่าเบิ่งนี่นะ
ต่อรองได้
เบอร์โทรศัพท์ครับผม
061ครับ
061
121ครับ
121
4164ครับ
4164ครับผมห้อยลีบ้านหัวขวานะครับเดี๋ยวผมถ่ายรอบๆให้เบิ่งอีกครับ ของลูกของแม่นี่เบิดเลยบ่
บอครับแม่นี่ลูกคนละแม่ครับ
คนละแม่นะครับ อันนี้ค่อยเป็นลูกเล่าเนาะ
ครับ
ควายจักปีนี่ ควายจักปีแล้ว
แม่เหรอครับ
ครับ
แม่น่าจะลูกสองครับ
นายลูกสอง อันนี้เด้
อันนี้ก็ปี
ประมาณปีกว่าๆเนาะปีกว่าๆความสูงแม่นี่สิอยู่ประมาณ120นะครับ125นี่ครับโคมสามนะครับ120,000ถ้าเพิ่นมาแยกเด้แยกบ่
แยกครับ
แยกอยู่นะครับ แยกอยู่นะครับผมครับ โอเคครับมันๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมห้อยหยังนี่
หอยหน้าครับ
ฮะ
หอยหน้าครับ
ห้อยหน้าห้อยหน้าอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านหัวขัวครับ
บ้านหัวขวานะครับขุดจับอีกนะครับผม มาจากตัวจากโคม
มาโค้ง
มาโคมหนึ่ง ควายบ้านๆนี่เนาะ ควายบ้านๆสถานะท้อง แม่เป็นจังไดแม่ว่างท้องว่างบ่ ท้องว่างหรือทับแล้ว
ขั้นทับเราขั้นทับเราทับไป
ท้องว่างนะครับผม ลูกจักเดือนแล้วนี่ครับ จะประมาณ6-7 เดือน นะครับ ความสูงแม่อยู่เท่าไหร่ครับ
บ่เกิน135
ประมาณ130นะครับ35ครับ <laughs> ประมาณ130กว่านะครับผม เอาเบอร์โทรห้อย เบอร์โทรห้อยหน้าครับ
เมียมาเบอร์เมีย
จำได้ว่า061ครับ 163 4574นะครับเดี๋ยวผมท้ายฟังทางนี้ให้เบิ่งครับ ครับ โคมแม่ลูกเท่าใดก็ครับราคาผมเริ่มแล้ว
57
ผมบ่ทันได้ถามราคาเนาะ57 57ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้นะครับผม57โอเคครับหมานๆครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับฮ้อยจอมนะครับ
ครับผม
ครับฮ้อยจอมบ้าน นาสีนะครับผมบ้านนาสี
บ้านนาสี
มากี่ตัวครับ
วันนี้มาตัวเดียว
ตัวเดียวนะครับผม เชื้อสายมีไหมครับหรือควายบ้านๆบ้านๆนะครับความสูงอยู่เท่าไรครับผม
น้องควายบ้านๆนี่ 133
ร้อยเท่าไรนะครับ
133
133นะครับ133นะครับ สีสวยดีนะครับ
ครับ
แต่ยังไม่ได้อ้วนเนาะ
ยังครับ
ครับผม
เป็นควายสาว
ครับผม
ควายสาว 2
เดี๋ยวก็อ้วนนะครับ สถานะท้องเป็นไงครับ
ตอนนี้ท้องว่างครับรอผสม
ตอนนี้ท้องว่างนะครับรอผสมนะครับผม
กำลังขึ้น
อ๋อกำลังขึ้นเบอร์โทรศัพท์ครับฮ้อยครับ
098ครับ
098ครับ
149
149
9214
9214นะครับผมผิวพรรณดีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
พ่อสวัสดีครับ
เอาเลยครับ
พ่อหยังครับ
เอาพ่อสมคิดละ
พ่อสมคิดบ้าน
บ้านดู
โนนบ้านดูนี่นะครับผม <chuckles>
40,000
เท่าใดก่อครับ
อยากได้40,000เลยล่ะ
อ้าวคือว่าราคาดีครับ40,000บ่ครับ เป็นเชื้อสายมาจั่งใดครับมีบ่ครับ
บัก สายเพชรอุดรเลยล่ะ
สายเพชร จักเดือนจักปีแล้วพ่อนี่ อายุ
โอ้ยยังบ่เต็มปี
ยังบ่เต็มปีนะครับผม แต่ว่างามดีนะครับ
แม่นี่52,000
ครับแม่นี่52,000บ่ครับ
เออ
นี่ครับ52,000เป็นเชื้อสาย มีบ่พ่อควายบ้านๆนี่ควายบ้านๆนะครับ
มันธรรมดาเฮานี่ล่ะบ้านเฮา
พ่อมาจากตัวจากโคมครับมื้อนี้
เอามาสอง
มาสองตัวนี้เนาะ โอ้เดี๋ยวผมถ่ายควายน้อยนี่ก่อน ทำทรงงามดีนะครับ
กินนมอยู่บ่นี่ ค่านมเด่นเนาะ
โตงามราคาดีครับผม 40,000 ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คอเป็นเอ็นเด้
<laughs> ขอเบอร์โทรพ่อกันบัดนี้พ่อครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ 093ครับ
093 228
228
4467
4467นะครับพ่อสมคิดบ้านดูนะครับผมมี2ตัวนะครับ
โอ้มีหยังล่ะเจ้าก็บ่
สวัสดีครับผมพ่อหยังครับ
ป่าเหย้าครับ
พ่อเย้าบ้านใดพ่อ
อยู่หนองบัวครับ
อยู่หนองบัวนะครับ พ่อเย้าหนองบัว มาจากตัวจากโคมครับ
เอามาสามตัวครับ
มา3ตัว ต้นหนาผมนี่เป็นโคมหรือตัวเดียวครับ
เป็นโคมครับแม่ลูก
โคมแม่ลูกนะครับผมลูกผู้ลูกแม่ครับ
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่นะครับความสูงอยู่หลายปานใดนะครับ
135ครับ
ประมาณ135ครับ ควายจักปีแล้วครับ
ได้ลูกตัวสามในท้องแล้วครับ
ลูก ตัวที่3ในท้องนะครับผม ราคาว่าเป็นหลายปานใดครับนี่
ห้องไว้83ครับ
83นะครับราคานี่ต่อรองได้อีกบ่ครับ
ลูกแม่
ต่อรองได้อีกบ่ครับ
ต่อรองอะไรครับ
ต่อรองได้นะครับผมเดี๋ยวถ่ายรูปให้เบิ่งนะครับ
หางแต้ม
ครับ โอ้ลูกก็อ้วนงามนะครับ คมนี่83
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับผม
087ครับ
087
814
814
8546ครับ
8546นะครับ มีอีกบ่ครับนี่ แม่นี่บ่ครับ ครับผม แม่นี่ราคาครับ
ราคาเปิดไว้50,000ครับ
50,000นะครับผม เป็นแม่เดียวนะครับ
ครับแม่เดียวลูกขายไปแล้วเป็นลูกปู
แม่เดียว ลูกแยกแล้วครับอ๋อลูกผู้นะครับแยกไปแล้วครับ50,000นะครับ ครับผมมันๆครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
เอาเบอร์ปูนะ
สวัสดีครับเสี่ยเอครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม เสี่ยเอบ้านหัวขวานะครับ
ครับผม
คมมาคมเดียวครับ
ครับมาคมหนึ่งครับ
แม่ลูกนะครับลูกผู้
ครับลูกปูแม่ลูกแรกครับอาจารย์
ลูกผู้ แม่ลูกแรกนะครับ ความสูงอยู่หลายปานใดครับ
รอด140อยู่นะครับ
ประมาณ135 36 นะครับผมประมาณนี้นะครับ
ประมาณครับประมาณ
เปิดไว้หลายปานใดครับนี่ คมนี่
65
65นะครับ 65,000ครับ ราคานี่ต่อรองได้อีกบ่ครับนี่
ได้ครับ ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีก <laughs>
ยังออกมึงอาจารย์ยังออกมึงกำไรมาให้กันเลย
ครับ ครับ
หากินได้ดีเลย หากินที่ร่างเลย ไม่ได้หากินเนาะ
ครับ ลูกได้จักเดือนจักปีแล้วครับนี่
ก็10 เดือนนี่ครับอาจารย์
ประมาณ10 เดือนครับผม
ประมาณนี้แหละครับ
เบอร์โทรศัพท์ครับ
083
083
415
415
4823ครับ
4823นะครับผมเสี่ยเอบ้านหัวขวาครับผมมันมานะครับ
ครับผม
เบิ่งตัวใหญ่ๆแล้วลองมาเบิ่งตัวน้อยๆเบิ่งนะครับ ของไผนี่ครับพ่อของพ่อครับ
ผมเนี่ยครับ
ฮ้อยหยังครับ
ห้อยนัดบึงกาฬครับ
ฮ้อยนัดอยู่บึงกาฬนะครับผมมาแต่ไกลนะครับผม เป็น ควายดอนนะครับ ราคาอยู่เท่าใดนะครับ เปิดไว้เท่าใด
53,000ครับ
50,000ตัวละหมื่นหรือคู่หนึ่ง
คู่นี่ครับ53,000
คู่53,000นะครับผมคู่ควายดอนนะครับผมถ่าย ตัวเพิ่นให้เบิ่งครับ นี่ครับ ควายอายุหลายปานใดแล้วครับนี่
ปีนี่แหละครับ ปีนึงนี่แหละ
ประมาณปีนะครับ 53,000แยกครับเพิ่นมาขอแยกเด้อครับแยกอยู่บ่
แยกครับ
แยกคือกันนะครับผม แม่ใหญ่นี่เด้อครับ
แม่ใหญ่ซื้อต่อเพิ่นมาครับซื้อมา50,000
50,000ครับ
คู่แม่ลูก
ครับ สิขายเท่าใดบัดนี้ครับ กับแม่
กำไรจักเล็กจักน้อยก็ขายครับกำไร400-500ก็ขาย
อ๋อครับผม เจ้ามา50,000แล้วนะครับผม เบอร์โทรศัพท์ครับฮ้อยครับ
095
095
507
507
0339
0339นะครับ มันๆครับ
ครับผม
ครับ สวัสดีครับพ่อหยังครับ
พลียุนแสง
บ้านไหนพ่อ
บ้านนาผู้
บ้านนาผู้
ครับตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญ
ครับอำเภอเพ็ญหมดนะครับอ๋อครับผม
ครับ
มาจากตัวจากโคมครับพ่อ
มาสอง
มาสอง อยู่ทั้งสองเนาะพ่อเนาะเดี๋ยวเบิ่งโคมนี่กันครับ แม่ความสูงหลายปานใดนี่พ่อ
อืม
ความสูงเพิ่นอยู่หลายปานใดนี่
ห้วยมันถึงร้อย
ประมาณ พ่อสูงเท่าไหร่ ความสูงพ่อเท่าไหร่
150 มันเพียงค้างกระไตเลยเนี่ยมันต้อง หมดที่แล้วเนี่ย
พ่อสูง150เนาะ พ่อสูง100ควายก็สิอยู่ประมาณ100 140นะครับผม
เพราะว่ามันเพียงค้างกระไตพ่ออยู่เนี่ย
130 ปลายๆ ครับ130ปลายๆคมแม่ลูกลูกเถิกบ่พ่อ
ลูกเถิก
ลูกเถิกลูกจักเดือนแล้วครับจักปีแล้วลูกใหญ่ลูกน้อย
ลูกปีลูกกัน14 เดือน
ปีกว่านะครับปี2
ครับ
เดือนนะครับท้องเที่ยวใดแล้วครับนี่
ท้องมันท้องที่สอง
สถานะท้องเพิ่นสิคลอดแล้วเนาะตอนนี้
ประมาณอีกจักเดือนมีนา
ประมาณมีนานะครับประมาณมีนา
ครับ ครับ
เดี๋ยวผมเบิ่งรอบๆนะครับพ่อพันธุ์บ้านๆนี่บ่พ่อเอาทับนะ
ที่ พอพันเขามันราคา แสนสองแสนพุ่นเด้อ
ที่อยู่ในท้องนั้นบ่ครับ
ครับ
เบิ่งตัวลูกกันนะครับ ว่าราคาไว้หลายปานใดก็พ่อ
เพราะว่าหกห้อง60,000
60,000
ครับสองตัว
เอามันเป็นตาไปเลี้ยงได้บัดนี้
ห้องซื่อๆดอก
<laughs> ต่อได้อีกพู้นน่ะ
บ่มันว่าสิ ครับ
โอ้60,000นะครับเบอร์โทรศัพท์แหน่พ่อ
086
086
22
22
89
89
331
331นะครับผม
พ่อลีนาผู้
พอลลี่บ้านนาภูนะครับผมอำเภอเพ็ญนะครับผม
ครับ ห้องครับท้องแก่แล้ว
ท้องแก่แล้วครับ
ไว้มันเขาผูกใส่กับฟางหลายมัน ในบ่อนั่น
ครับ
เขาแล้วออกกินน้ำกินยามันบ่เป็นลักษณะนี้มัน
อ๋อครับ
ตึกกว่านี้อยู่ถ้าเขาซื้อตัวเดียวก็50,000กว่าแล้ว
อืมครับผม
แม่นี่
เอาเบิ่งโคมนี้บัดนี้พ่อ ลูกคือสีขาว
ครับ
ลูกสีขาวนะครับผม ผิวขาว จักเดือนแล้วพ่อลูกนี่ครับ
ลูกมัน3 เดือน
3 เดือนนะครับ ลูก3 เดือน แม่สิสูงประมาณ135
130
นะครับ
กว่า
นะครับผม ราคาเท่าใดพ่อ
ห้อง
โคมนี่
50,000
50,000
เออห้องเอื้อน50,000
ครับ 50,000เบอร์เดียวกันนี่เนาะ
ครับ
50,000ผมถ่ายรอบๆทางนี้ให้ท่านผู้ชมเพิ่นเบิ่งครับ แม่เพิ่นขึ้นอีกไปพ่อ
มันขึ้นเที่ยนึงแล้วพ่อบ่อยครับให้ลูกมันได้จัก3-4
ขึ้น อ๋อขึ้น
เดือนกัน
อ๋อให้ลูกใหญ่ครับผม
จังสิครับ มันส่งลูกดีอยู่กล้วยมันแล้วเบิ่ง
ครับ ครับผม ครับ
แม่มันยังบ่ทันได้ถึง3 ปีแล้วเนี่ย
อ๋อ
มันท้องกัน
ครับผมแม่ยังน้อยๆครับ มันๆครับพ่อ
ครับครับขอบใจหลายลูก
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ไป
1,500บาทนี่
ครับสวัสดีครับพ่อหยังครับ
พอน้อยครับ
พ่อน้อยบ้านไหนครับ
ซ้ำสูงครับขอนแก่น
พ่อน้อยบ้านซำสูงขอนแก่นนะครับผมโคมสามเนาะพ่อเนาะ
คมสามครับ
โคมสามความสูงแม่อยู่หลายปานใดนี่ครับ
137กว่าครับ
137กว่านะครับผมโอ้
ร้อย เหลืออีกเส้นหนึ่งสิ138
ครับ ลำตัวใหญ่หนาดีนะครับผม
ผมวัดได้ผู้อื่นจากสิวัดได้เท่าไหร่
<laughs> ตัวใหญ่ลูกนอก
ลูกแม่มดครับ
ลูกแม่เบิดนะครับ อายุหลายปานใดแล้วครับลูกน้อง
ตัวน้อยมันอายุพระท่านในพ่อปีครับ
น้อง
น้องมันออกได้เดือนกว่าครับ
หัว โอ้โฮหัวก็ได้เดือนกว่านะครับผม ครับผมเดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆนะครับ
มันสะดิ่งครับมันสะดิ่ง มันสะดิ่ง
<laughs> สวัสดี พ่อพันธุ์บ้านๆนี่บ่พ่อหรือพ่อพันธุ์จั่งใด
พอพันธุ์มันบ้านนี่แหละครับ
พ่อพันธุ์บ้านๆนะครับ
เอากล้วยผมเส้นเองครับ
อ๋อควายเจ้าของ
แม่มันซื้อสมศรี
<chuckles>
ลูกมันซื้อสมนึก
ครับ
อีน้อยๆอีสมลัง
นี่สมลัง
<laughs>
ตระกูลสอ
ครับ สีงามดีนะครับ ท้ายแม่ก็งามครับผมท้ายเต็มดี ลูกตัวใหญ่เพิ่นก็งามนะครับ บั้นดีครับ ราคาเท่าใดก่อครับพ่อ
เปิดได้15ครับ
เปิดไว้15ราคานี้ต่อรองได้อีกบ่ครับ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้อีกนะครับผมขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยครับ
098
098ครับ
647
647
2610
2610นะครับผม ขอนแก่นนะครับซำสูงพ่อ
พอน้อยครับ
น้อยนะครับผมมันๆครับพ่อครับ
ครับครับขอบคุณครับ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อหยังครับ
พ่อบุญมีครับ
พ่อบุญมีบ้านใดพ่อ
บ้านทอนหมู่12
บ้านท่อน บ้านท่อน หมู่12บ้านท่อนบ้านผือแม่นบ่ครับ
บ้านทอนถือครับ
อ๋อบ้านท่อนบ้านผือนะครับผม มาจักโตจักโคมพ่อ
53
มาสามโตนะครับเป็นโคมหนึ่งกับอีกตัวหนึ่ง ตัวอยู่ต่อหน้าผมนี่นะครับ
แม่นาง
แม่นาง อายุหลายปานใดแล้วพ่อแม่นางนี่
2 ปีไป
ประมาณ2ปีนะครับ2ปีปลาย ว่าราคาไว้หลายปานใดนี่ครับ
ก็50,000
50,000ความสูงอยู่เท่าใดพ่อได้วัดบ่
พ่อบ่ได้วัด
บ่ได้วัดนะครับผมจากระยะ ด้วยระยะสายตาประมาณ120ปลายๆนะครับ มีเชื้อสายมาทางใดบ่พ่อ
บ่ค่อย
ควายบ้านๆนี่เนาะ ครับผมเดี๋ยวเบิ่งหน้าตาเพิ่นใกล้ๆนะครับ เพิ่นสิเหี่ยวครับโคมนั้นเด้พ่อโคมลูกเถิกบ่พ่อ ความสูงสิอยู่ประมาณ130นะครับ โคมนี้ว่าราคาไปหลายปานใดพ่อแม่ลูก
ผมนี่89,000
89,000นะครับ ราคานี้ต่อรองได้อีกบ่ครับ
ต่อรองได้คือเก่า
ต่อรองได้นะครับ ขอเบอร์โทรศัพท์หน่อยพ่อ
065
065
249
2496
707
707พ่
พ่อบุญมี
อบุญมีนะครับบ้านท่อนบ้านผือนะครับผม
บ้านทอนบ้านผือตำบลบ้านผือ
ครับ ครับ
บ้านทอนหมู่12ตำบลบ้านผือ
ครับ มันๆครับพ่อครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับผมสุดท้ายท้ายคลิปนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ FC ช่องอึดเวียก Channel นะครับผมเกษตรกรที่ติดตามรับชมคลิปของผมอยู่นะครับผมคลิปเปิดราคาอัปเดตราคาควายนะครับที่ตลาดนัดโค-กระบือบ้านเทื่อมนะครับผมก็ สายๆแล้วนะครับผมประมาณ8โมงนะครับ ก็ควายก็เริ่มซาๆแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะครับแล้วก็ผู้ติดตามที่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับผมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ